สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเมนูสุขภาพกับเมนูน้ำถั่วปั่นสี่สี เหมาะสุดๆสำหรับใครที่กำลังบำรุงร่างกาย ลดน้ำหนัก เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะเตรียมถั่วทั้งหมด สี่ ชนิดค่ะ ได้แก่ ถั่วแดง ถั่วดำ ถั่วขาว และถั่วเขียว อย่างละ หนึ่งร้อย กรัมค่ะ เมื่อเราเตรียมถั่วทั้งหมด สี่ ชนิดแล้วนะคะ เราจะนำถั่วทั้งหมดนะคะ ไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ จากนั้นเราจะแช่ถั่วไว้หนึ่งคืน หรือใครจะแช่ สี่ถึงหก ชั่วโมงก็ได้เหมือนกันค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เป็นขั้นตอนการต้มถั่วค่ะ โดยเราจะต้มถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วขาวลงไปต้มก่อนประมาณ สิบ นาทีนะคะ จากนั้นเราจะต้มถั่วเขียวตามลงไปอีกประมาณ สิบ นาทีค่ะ เติมน้ำ สี่ร้อย มิลลิลิตร พอน้ำเดือด เราจะนำถั่วดำ ถั่วแดง ถั่วขาว ลงไปต้มก่อนประมาณ สิบ นาทีนะคะ เนื่องจากถั่วทั้งสามชนิด เมล็ดค่อนข้างใหญ่ เราจึงค่อยต้มเมล็ดถั่วเขียวตามลงไปค่ะ นำถั่วเขียวลงไปต้มอีก สิบ นาทีค่ะ เมื่อถั่วของเราสุกแล้ว เราจะนำถั่วของเราตักใส่ถ้วยที่เราเตรียมไว้ค่ะ ขั้นตอนที่สามนะคะ เราจะทำน้ำถั่วปั่นสีสีค่ะ โดยวัตถุดิบหลักๆก็จะมีถั่วสี่ชนิดที่เราต้มสุกไว้แล้ว แล้วก็น้ำผึ้ง งาดำคั่วป่น และน้ำแข็งค่ะ เรามาเริ่มทำน้ำถั่วปั่นสีสีกันค่ะ เริ่มจากตักถั่วใส่ถ้วยประมาณ สามสิบ กรัม จากนั้นเราจะตักถั่วใส่เครื่องปั่น เราจะทำการใส่น้ำผึ้งลงไป สิบ กรัม หรือว่าใครจะใส่หญ้าหวานหรือน้ำเชื่อมก็ได้เหมือนกันค่ะ ปริมาณก็ตามใจชอบได้เลยค่ะ ใส่น้ำแข็งลงไปเล็กน้อย เติมน้ำเปล่าลงไปเล็กน้อยค่ะ ทำการปั่นน้ำถั่วสีสีค่ะ และถั่วที่เรานำมาทำวันนี้ก็มีคุณประโยชน์มากมาย เช่น ถั่วแดงช่วยบำรุงเลือด ถั่วดำช่วยขับสารพิษในร่างกาย บำรุงร่างกาย ถั่วขาวช่วยลดน้ำตาลในเลือด และถั่วเขียวช่วยขับปัสสาวะป้องกันความดันโลหิตสูง เมื่อเราทำการปั่นน้ำถั่วสีสีเสร็จแล้วนะคะ เราจะเทใส่ในแก้วที่เราเตรียมไว้ค่ะ โรยด้วยงาดำคั่วป่น ซึ่งงาดำคั่วป่นก็มีประโยชน์ในหลายๆด้านค่ะ ทั้งด้านยารักษาโรค อาหารและยา ทั้งนี้งาดำปริมาณ หนึ่งร้อย กรัม ให้พลังงานถึง ห้าร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลแคลอรี่ค่ะ แค่นี้เราก็รับประทานเมนูที่มีโปรตีนสูง มีวิตามินและแร่ธาตุ สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน หรือสามารถทานเมนูน้ำปั่นสีสีคู่กับเค้ก หรือคู่กับเมนูอื่นๆได้ อย่าลืมลองไปทำกันนะ แค่นี้เราก็รับประทานเมนูที่มีโปรตีนสูง มีวิตามินและแร่ธาตุ สามารถทำเองได้ง่ายๆที่บ้าน หรือสามารถทานเมนูน้ำถั่วปั่นสีสีกับเค้ก หรือคู่กับเมนูอื่นๆได้ ทำครั้งเดียวก็สามารถเก็บกินไว้ได้หลายวันเลยค่ะ